เอาละครับเรียบร้อยนะครับสำหรับสายขนนะฮะ กับ มาสด้า ซีเอ็กซ์-8 คันใหญ่เนี่ยนะครับไปกันทั้งครอบครัวนะครับมีตั้งแต่ โต๊ะตู้เตียงนะครับ ที่หลับที่นอนหมอนมุ้งนะครับแล้วก็เครื่องครัวต่างๆนานาพร้อมแล้วสำหรับการไปแคมปิ้ง แบบอยู่กันเป็นเดือนๆไปเลยทีเดียว เต็มทุกมิติครับ เต็มทุกช่องทาง ไปกันแค่2คนนะครับ สำหรับบ้าหอบฟางอย่างเราก็ ไปอยู่กันไปเลยครับเป็นเดือนๆเดินทางครับไปแคมปิ้งในสวนกัน นี่ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบต่อนาที ออกมาน้ำมันเต็มถังจาก กรุงเทพนะครับมาถึง เกือบถึง นครสวรรค์แล้วตอนนี้อยู่พยุหคีรี เดี๋ยวจะเบี่ยงไปกำแพงเพชร นะครับแล้วก็ ตากแล้วก็ <coughs> ลำปางลำพูน รวมๆแล้วก็ประมาณ600 กิโล สำหรับการระยะทางวิ่งวันนี้ มีน้ำมันก็หมดไป2 ขีด นะครับ จริงๆแล้ว ตอนแรกเลยทีเดียวคิดว่ามัน น่าจะเซฟมากกว่านี้นะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว ยังไม่แน่ใจผมว่ามัน น่าจะรอบเครื่องยนต์น่าจะจัดไปหน่อย มันวิ่ง140เนี่ยความเร็วรอบมันขึ้นไป 3,000 2,000 กว่ารอบเกือบ 3,000 รอบอ่ะมัน มันสูงไปนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มันบรรทุกเยอะ ด้วยหรือเปล่าเพราะว่า เทียบไปแล้วมัน เหมือนกับ นั่ง7ที่นั่งเลยเพราะว่าผมขนของมาเยอะ ข้อได้เปรียบของ CX-8 นะครับ เมื่อเทียบกับ รถ SUV หรือว่ารถ PPV ทั่วๆไปในตลาดตอนนี้ก็คือน่าจะเป็น ข้อหนึ่งที่ได้เปรียบที่สุดก็คือเป็น ตัวถังแบบ monocoque แล้วก็ช่วงล่างเป็นอิสระเป็น โช้คอัพ coil spring ทั้งหมดซึ่งในตลาด ตอนนี้ น่าจะเป็นเจ้าเดียว นะครับไม่มีในคลาสนี้นะครับ มาเทียบกัน กระบะ PPV ก็มันจะเป็นแหนบนะฮะมันความกระด้างมันจะมีมากกว่านี้ นะครับในขณะที่ ถ้าเป็น monocoque เป็นช่วงล่างอิสระแล้วเนี่ย มันมีความยืดหยุ่นในเรื่องของ ช่วงล่างการให้ตัวที่ดีกว่าแล้วก็ ความนุ่มนวล ผสมกับความหนึบในการเซ็ต โช้คอัพแล้วก็สปริงของ Mazda เนี่ยมันทำให้การควบคุม เหมือนกับรถยนต์นั่งมากกว่าแล้วก็ท่านั่งของ SUV นะครับก็คือมันเหมือนนั่งอยู่บนโซฟา การขับขี่ระยะทางไกลก็ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองก็มันมองได้กว้างแล้วก็ไกล นะครับไม่เหมือนรถเก๋งเป็นสาเหตุที่ทำให้ รถ SUV ในครอบครัวของ Mazda เนี่ยไม่ว่าจะเป็น CX-3 CX-5 หรือว่า CX-8 เนี่ยค่อนข้างจะขายดีแล้วก็ Mazda ก็เลยเน้นที่จะทำตลาดรถ SUV นี้เป็นหลัก นะครับก็มีให้เลือกตั้งแต่ ตลาด เริ่มต้นไปเลยนะครับ CX-3 CX-30 นะครับแล้วก็ CX-5 นะครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซล มาจนถึงกระทั่ง CX-8 ซึ่งก็มีให้เลือกตั้งแต่ แบบ7ที่นั่งแล้วก็6ที่นั่ง6ที่นั่งนี่ก็คือที่นั่งหลังมันจะแยก แถวที่2เนี่ยนะจะแยกเป็น2เบาะนะครับ2เบาะแล้วก็มีเท้าแขนตรงกลางด้วย นะครับ แล้วก็แถวที่3ก็คือจะพับได้ราบ นะครับมี2ที่นั่งเหมือนกัน นะครับ ผมพับที่นั่งลงหมดเลยแถวที่3นะครับแล้วผมก็ใส่ยัดของมาหมดเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็น โต๊ะทานข้าวนะครับ2ตัวเก้าอี้4ตัว นะครับ เต็นท์2หลังนะครับ อุปกรณ์เครื่องครัว เต็มไปหมดมีตั้งแต่หม้อหุงข้าว นะครับ มีตั้งแต่หม้อหุงข้าวไปจนถึงกระทั่งไม้จิ้มฟันเลยทีเดียว นะครับมีเครื่องนอนก็ ใส่มาหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น หมอนผ้าห่ม นะฮะ เต็มพิกัด นะครับ ที่หนักๆที่สุดก็คือ มีแอร์เคลื่อนที่ด้วย นะครับ เผื่อว่าตอนไปแคมปิ้งกลางเต็นท์แล้วอากาศมันร้อนตอนกลางวันเราก็ ยัดแอร์เข้าไปในเต็นท์ได้นะครับมันทำให้รถคันนี้วันนี้บรรทุกน้ำหนักค่อนข้างเยอะทีเดียว ข้อดีของ CX-8 อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเงียบในห้องโดยสาร เป็นรถที่ค่อนข้างเงียบนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะ เงียบตั้งแต่เสียงเครื่องยนต์ถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแต่ว่าเมื่อสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยอยู่ข้างนอกก็ เสียงดังเสียงเขือกเคกเครื่องค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว เงียบเหมือนเครื่องยนต์เบนซินเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ในห้องโดยสารก็ วิ่งวิ่งมาเนี่ยความเร็ว 140 ช่วง 140 ขึ้นถึง 200 นี่ก็มาเร็วนะฮะ แล้วก็ขึ้นเร็วมาก ถือว่า อัตราเร่งค่อนข้างดีเลย นะครับแล้วก็ เสียงลมก็ไม่ค่อยมีนะฮะลมปะทะไม่ค่อยมี วิ่ง 110 ปกติรถ SUV 7 ที่นั่งอื่นๆเนี่ย จะเห็นว่าโดยเฉพาะรถ PPV นี่เก็บเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นี่เสียงลมไม่ค่อยได้ยินเลยฮะ ไม่ค่อยมีเสียงลมปะทะเท่าไหร่แล้วก็เสียงช่วงล่างค่อนข้างจะ เสียงยาง เสียง ล้อ นะครับ กับสัมผัสถนนเนี่ย ไม่ค่อยมีเข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็ถือว่าออกแบบห้องโดยสารได้ค่อนข้างดีแล้วก็ มีความสุนทรีในเรื่องของการใช้ห้องโดยสาร แล้วก็เป็นรถที่แปลกประหลาดนะนานๆผมจะได้ขับ รถ ระยะทางไกลๆแบบนี้สักทีหนึ่งไม่ได้ขับนานแล้วนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพลำพูนเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ เที่ยวนี้ได้อยู่กับ CX-8 หรือ CX-8 นะค่อนข้างนาน ก็ ทุกระยะนะครับ การขับเนี่ยเป็นไปอย่างสนุก เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็ ลืมเรื่องความเมื่อยล้าไปเลยเพราะว่าท่านั่งจัดได้ดีมากเหมือนนั่งอยู่บนโซฟา นะครับท่านั่งมันยกตัวลอยตัวได้ดีแล้วก็การวางตำแหน่งขาก็ดี พวงมาลัยก็ดี นะครับหรือว่าการควบคุมรถก็ดีเนี่ยมัน ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งอย่างยิ่งที่ทางไกลๆที่ใช้ความเร็วได้เนี่ยนะครับ <laughs> ไม่มีความเหนื่อยล้าเลยในการขับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถ SUV ครอบครัวที่น่าใช้เลยทีเดียวครับ ก็ สมบูรณ์ฮะรถสมบูรณ์ น่าสนใจทีเดียว วัดจำตาเหินนะครับเลยอำเภอ ที่ว่าการอำเภอแม่ทามาบนถนนสายเอเชียประมาณสัก ไม่เกิน500 เมตรนะฮะ ก็เข้าไป ข้างใน ประมาณสัก1 กิโล ผ่านวัดไป นี่คือเป็นชุมชนหน้าวัด หมู่บ้าน จำตาเหิน แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ฮะเป็นภาษาเหนือ ข้างหน้าเป็นสามแยกก็เลี้ยวขวานะครับ หน้าวัดเลี้ยวขวาผ่านหน้าวัดไปแล้วก็ตรงยาวเลยครับ ขอต้อนรับสู่แคมป์บ้านๆ ของวชิระเรืองมาลัยนะครับ แคมป์บ้านๆที่ สวนลำไยของคุณพ่อที่ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับของอำเภอแม่ทานะครับ เขาเรียกสะพาน ขาวทาชมพูนะครับไม่ใช่ขาวทาชมพูนะฮะก็คือเป็นสะพานสีขาว นะครับอยู่ใน ตำบลหรือบ้าน ที่ชื่อว่าทาชมพูนะฮะ ที่แม่ทานี่มีหลายทามาก ทาปลาดุก ก็มีนะแม่ทา แล้วก็ถ้าใครมาเล่นกอล์ฟที่ขุนตาลที่กัดซันขุนตาลเนี่ยนะฮะ นี่จะเป็น ตรงสะพานขาวเนี่ยสำหรับนักกอล์ฟแล้วเนี่ยจะเป็นอีก แลนด์มาร์กหนึ่งนะฮะจุดเช็คอิน หนึ่งนะครับของสนามกอล์ฟนะครับ จะเห็นว่า ถ้าเล่นแล้วมาจบ ผมไม่แน่ใจหลุมที่เท่าไหร่ นะครับ ที่ธงปักขาวๆอยู่นะครับ ก็จะ มองเห็น ทัศนียภาพของสะพาน ขาวได้นะครับ ด้านล่างนะครับ ข้างๆสะพานขาวในจุดเช็คอินที่ก็จะมีร้านอาหารสปากาแฟ นะครับมีร้านคาเฟ่สวยๆงามๆอยู่ตลอดสองข้างทางนะครับ ก็จะมา สะพานขาวตรงนี้นะครับ ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ขวามือนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ทานะครับหรือว่า แม่เศร้าหรือทาศพเศร้านะครับ อยู่ใน อำเภอแม่ทานะครับ ตำบล เขาเรียกชื่อตำบลทาศพเศร้า นะครับตำบลศพเศร้า ศพสอบอนะฮะไม่ใช่สอเสือบอใบไม้นะฮะไม่ใช่ศพ สอสาราพอพานไม่ใช่นะครับ ก็ สวยงามนะครับทัศนียภาพ อากาศเย็นฟินฟิน นะครับ มีบ้านอยู่บนดอยด้วยครับ บ้านอยู่บนดอยกล้วย เอาละครับคุณผู้ชมครับในที่สุดนะครับ มาสด้า ซีเอ็กซ์-8 หรือ ซีเอ็กซ์-8 นะครับจอมพลังคันโตนะครับก็พาผมมาบรรลุภารกิจนะครับการกลับมาเยี่ยมบ้านสวนที่ลำพูนนะครับมาแคมปิ้งนะครับนอนดูเดือนชมดาวกันที่จังหวัดลำพูน2 คืนเต็มๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอจบด้วยการพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำ แม่ทาหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำแม่เศร้านะครับหรือ อ่างเก็บน้ำทาศพเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับเขาอยู่ในตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทานะครับแล้วก็ ทัศนียภาพที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ มีคนมานั่งตกปลากันริมอ่างนะครับมีร้านอาหารรีสอร์ทอยู่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ ลำพูนเนี่ยฮะเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากเชียงใหม่แล้วก็เป็นจังหวัดเล็กๆที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับซ่อนตัวอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น อำเภอแม่ทาอำเภอ เมืองนะครับมีพระธาตุหริภุญชัยนะครับมี อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับ ที่รถไฟวิ่งผ่านเข้าอุโมงค์ดอยขุนตาลเวลาเรามาเชียงใหม่ด้วยรถไฟนะครับแล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวก็ดีนะครับอากาศก็บริสุทธิ์นะครับ ชาวบ้านนะครับจังหวัดลำพูนเนี่ยครับผู้คนก็มีอาชีพเกษตรกรนะครับทำสวนทำไร่นะครับ ปลูก พืชนะครับ อาหารก็ออร์แกนิกที่สำคัญช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะฟินทีเดียวนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับผมเลยไม่พลาดนะครับที่จะต้องกลับมาแคมปิ้งที่บ้านเกิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ คราวหน้านะครับจะมีพาไปทริป แคมปิ้งที่ไหนอีกนะครับก็ติดตามวชิระไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไป เปลี่ยนบรรยากาศนอนแคมปิ้งกันกับรถยนต์นะครับขอบคุณนะครับมากๆนะครับที่ช่วยติดตามผมนะครับแล้วก็ อย่าลืมฝากเข้าไปช่วยไลค์ช่วยแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย